พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องวัด เอาทิฏฐิมานะเอาความลำเอียงแห่งใจนี่เหลือเป็นเครื่องวัด แสดงว่า บวชมาไม่ใช่พระที่สมบูรณ์ที่พวกเรา ไม่ถือธรรมไม่ถือวินัยเป็นใหญ่ นั่นถือทิฏฐิมานะเป็นใหญ่ ถือความพอใจของตัวเองเป็นใหญ่ จึงทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองพระพุทธศาสนาค่อย ทรุด ลงไปเรื่อยๆเสื่อมลงไปเรื่อยๆ อยู่ได้สักกี่ปีประเทศชาติเราเนี่ย จะอยู่ได้สักกี่ปีพุทธศาสนา ถ้าพวกเรานี่มีสติกำลังปัญญาแค่นี้ จะทำอะไรได้ จิตมันยังลำเอียงอยู่นี่ ปฏิบัติธรรมยังไงจิตยังลำเอียงอยู่นี่ ยังยังพะวักพะวงอยู่ยังไปฝั่งโน้นอยู่ยังไปฝั่งนี้อยู่ทำไมจึงไม่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีในธรรมในวินัย ครูบาอาจารย์จะพรรษามาก มียศถาบรรดาศักดิ์เราก็ต้องดูที่ธรรมที่วินัยตรงนี้ท่านสมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่ พระผู้บวชใหม่มีพรรษาน้อย เราก็ต้องดูว่าท่านมีธรรมมีวินัยครองใจหรือไม่ ไม่ใช่ว่าจะเอายศถาบรรดาศักดิ์นี่มีเหรือในธรรมในวินัยที่พระเจ้าสอน นั่น พูดให้ฟังแค่นั้นแหละ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายใครนะเพียงพูดให้ฟัง เราได้ยินได้ฟังแล้วอ๋อมันเรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้วมันน่าจะจบสักที อย่างงี่เง่าต่อไปเลยพวกเราเนี่ย เสียดายนี่การเกิดเป็นมนุษย์นี่สุดแสนที่จะประเสริฐเกิดยากด้วยมันก็เต่าตาบอดนั่นที่ได้ฟังหลายครั้ง พวกเราไม่เข้าใจในการเกิดเป็นมนุษย์เลย ยังใช้ร่างมนุษย์ที่เลือดที่ประเสริฐไปทำความชั่วอยู่ตลอดตลอด อันนี้เพียงพูดให้ฟังนะเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ